สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาทำไอติม Pop It ค่ะทุกคนแตนแตนแตนแนวแนว <laughs> ไอติม Pop It ของเราวันนี้เป็นไอติมทำเองนะคะ
แล้วที่ในมือนั่นคืออะไรอ่ะ
ไอติม Pop It ไงทำเสร็จแล้วเนี่ย
ไหน เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยเสร็จแล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
<laughs> ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ้าเหรอไม่ใช่อันนี้ก็คือไอติม Pop It แต่ว่าเราจะทำให้เขากินได้จริงๆและไอติมที่เราจะทำวันนี้มีหลายแบบด้วยไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียวไอติมทั้งหมดนะคะเราจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์เอลินเพราะว่าตอนนี้เอลินหลับอยู่นอนกลางวัน ถ้าเอลินตื่นขึ้นมาเราก็จะมาแกะไอติมพร้อมกันแล้วมาดูกันว่าเขาจะว้าวแค่ไหนมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไอติม Pop It กันนะคะเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ของเราค่ะทุกคนนี่เลยเราจะทำไอติมให้ได้สีตามนี้เลยนะคะทุกคนก็คือสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าแล้วตรงนี้ก็สีเหลืองซึ่งเราต้องมีนี่ค่ะเข็มฉีดยา
ฉีดวัคซีนเหรอ
ใช่ โอ๊ย ได้ด้วยเหรอ <laughs> เราจะมาเริ่มด้วยสีชมพูโอ้สีเหลืองก่อนสีเหลืองสีเหลืองช่วง นี่มันไม่มีนมสีเหลืองค่ะทุกคนเราก็เลยต้องผสมสีลงไป ให้เป็นสีเหลือง โอ้ สีเหลืองทันตาเห็นนี่ค่ะแล้วเราก็ใช้ไซลิงนะคะ ดูดแล้วก็มา บีบตามปุ่ม ใช้สีเหลืองแค่นี้เองอะ
เอาละก้านอ่ะ
ก้านด้วยก้านด้วยก้านด้วยก้านสีเหลือง
รู้ปริมาณแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องเทเยอะขนาดนี้นะเปลือง
<laughs> ต่อไปสีฟ้านะคะ อ่ะแค่นี้ โอเค หนึ่งหยดถ้วน ต่อไปดูดสีฟ้า ว้าวโห วันนี้มาวัคซีนนะคะบูเดอร์นาค่ะ
คืออะไร
บูไงมาจากโมเดอร์นาก็บูเดอร์นา
เต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วแล้วบอกเรียนรู้
สีชมพูทีนี้ไม่ต้องผสมแล้วค่ะเพราะว่าสีชมพูของเราเป็นนมสตรอเบอรี่อะไรนะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ฮะ อะไรนะสตรอเบอรี่ฮะอะไรนะสตรอเบอรี่ไม่แก้ให้ด้วยอ่ะแก้เองเล่นเองอ่ะ โอเคเฮ้ยสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนไอติม Pop It ของเรานะคะเราจะมาทำอันต่อไป นะคะเป็นไอติมมิกกี้เมาส์ค่ะ รสที่เราจะทำก็คือรสเป๊ปซี่และน้ำแดงนะคะ
ไม่ได้สีตามนี้เหรอ
สีตามนี้เหรอไม่สิมิกกี้เมาส์จริงๆมันต้องเป็นสีดำแดง
อ่า
เราก็เลยจะทำสีดำแดงหูสีดำหน้าสีแดง ทานโทษนะคะดูดมามีแต่ฟองฮัลโหล
เฮ้ยดูช้าๆสิน้ำอัดลมอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
โอ้โหสุดยอดไปเลย หูสีดำโอ้โอ
ลงช้าๆด้วย
อุ้ยทุกคนจะบอกว่ามันยากอะ เฮ้ยเราจะทำรอดปะเนี่ย โอ้โห เอาใหม่
นี่ไงมันไม่เหมาะสำหรับคนใจร้อนไง
ดูดช้าช้าดูดช้าช้า โอเคเอาให้ปิ่มเข้าไว้ไม่เป็นไรอ๋อ หยดไปแล้วหนึ่งทีเห็นอะไรด่างๆตรงนี้ไหมคะ เอาจริงเราก็ย้ายมาฝั่งนี้สิ ทำไมอ่ะเราอ่ะทำไมคิดไม่ได้ เอาอีกแล้ว เทเลยแล้วกัน อ่ะหูเสร็จแล้วนะคะต่อไปทำหน้ามิกกี้
ไม่ต้องเทเยอะ
ทำไมอ่ะ
เทลงมาเลยสิคะ
นั่นแหละดิ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเสร็จ
อีกนิดเดียวเลิกทำแล้ว <laughs> โอ้ยทุกคนมันยากอ่ะโอ้โหภาพในหัวคือแบบมันง่ายแล้วแบบสีสวยนะ
มันง่ายแบบว่าเด็กอนุบาลก็ทำได้อย่างเงี้ยเหรอ ตอนเนี้ย
โอ้โห เอาจริงโคตรยากเลย แต่ถ้ามันทำได้แล้วมันคุ้มค่ามันจะแบบทำขายได้เลยแต่ลูกค้ารอนานหน่อยนะ
โอ้โห
อ่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคนเราจะเอาถาดนี้นะคะ ไปเข้าตู้เย็นฮึบ เปิดตู้เย็นให้ที โอ๊ยโอ๊ยตะคริวจะอ้า เอาเข้าข้างล่างแล้วกันฮึบ โอ๊ยไหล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  เอาให้มันไหลไปเลยจบ เข้าตู้เย็นไปแล้ว2อันค่ะต่อไปอันนี้สีเขียวกบน้อยรอบนี้กบจะน่ากินมากค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นไอติมชาเขียวกบนั่นเองสีเดียวไปเลยล้วนๆ ใจเย็นๆแจ่มใสใจเย็นๆบอกตัวเองอยู่เนี่ย ทำไมมันดูไม่เขียวเหมือนกบเลยอะ
เป็นกบเด็ก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมือสั่น มือสั่น มาแล้ว โอเคพอยัง
มาแล้ว
โอเคพอแล้วไปแช่ตู้เย็นอันนี้ง่ายเนาะง่ายมาก
น่าจะยกยากนะมันปิ่มเหลือเกิน
มา โอ้ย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 และจานใหญ่อะเข้าตู้เย็นได้เปล่าเนี่ย
ได้สิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะเทือนสะเทือนสะเทือน อันนี้ สำเร็จ อันต่อไปค่ะ ไอติมต่อไปเป็นไอติมเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคนจะบอกว่าไอติมอันนี้สามารถกินไปเล่นไปได้ด้วยค่ะทุกคนแค่นี้ แล้วก็ไปแดงอันนี้ลงรูปเลย ต่อไปเป็นสีเขียวค่ะ น้ำเขียวตุ๊ดูโอ้ ต่อไปสีส้มค่ะ นี่ ฮึบ สีส้ม
จริงๆขั้นตอนการลินเมื่อกี้ต้องไม่ลินเองนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องเอลิน
เฮ้ยต้องเอลินแต่ลินหลับอยู่ ว้าวเสร็จแล้วไวมากอันเนี้ยดูดิ นี่ไอติมของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน
สวยนะเนี่ย
ใช่ปะ
ไอติม
โอเคเราจะเลื่อนมาทางนี้ค่ะ โอ้ยไอติมอันต่อไปเป็นไอติมคัพเค้กค่ะทุกคนอันนี้รสชาติจะแปลกไปจากอันเดิมๆนะคะเพราะว่าเราจะทำรสยาคูและใส่ปีโป้ด้วยซึ่งทำได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำได้ทำได้ที่ผ่านมาเราก็ทำได้มาตลอดเทยาคูใส่นี้เลยแล้วกันนะ นี่ pop it อันนึงยาคูก็พอนะเนี่ยขวดนึงใช่ปะ
ใช่โอ้พอดีเลย
จริง พอดีเลยอ่ะ
แล้วเทมาเต็มขนาดนี้ ถามอะไรหน่อย เอาปีโป้ไปลงตรงไหน
ไม่เป็นไรเราสามารถดูดออกได้ไงวูบนี่ไงหายไปแล้วเห็นปะ
อ่า
ดูดออกใส่แก้วได้นี่ไงปีโป้บดใช่ปะ
ใช่
ใส่ลงไปเลยทั้งอันอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นี่ นี่นี่ค่ะแล้วเราก็บด ทุกคนเราอ่ะมีอะไรจะสารภาพ
ว่า
ก่อนหน้านี้เราไปบดปีโป้มาแล้ว
เป็นยังไงล่ะ
สีเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้เราไปใส่เครื่องปั่นนะเนี่ยเราไปปั่นปีโป้มาแล้ว
ละเอียดยิบ
ใช่ละเอียดยิบเราก็เลยต้องมานั่งทำบดเอง นี่ชิ้นใหญ่ๆเลยใส่ลงไป ใหญ่ไปอันนี้ใหญ่ไป อร่อย <laughs> โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคนยาคูปีโป้ของเราเป็นไงหน้าตาดีไหม
หมายถึงยาคูปีโป้เหรอ
เขาเอง เดี๋ยวเราจะยกอันนี้เข้าตู้เย็นนะคะแล้วก็มาดูกันว่าไอติมทั้ง5อันของเราจะเป็นยังไง
แล้วเราพบเอลินด้วย
ใช่ถ้าไอติมแข็งปุ๊บเอลินก็น่าจะตื่นพอดีเลยค่ะทุกคนไป เอลินตื่นแล้วค่ะ แล้ววันนี้เรามาในธีมอะไร ใช่ยูนิคอร์นเสื้อเรายูนิคอร์นนี่นะคะชุดเรายูนิคอร์นไอติม pop it ของเราก็แข็งแล้วค่ะทุกคนมีเซอร์ไพรส์ให้เอลินอุ้ยปิดตากันปิดตากันแตนแตนแต อันนี้อะไรเอ่ย อบอบ นี่เดี๋ยวเราจะดูกันว่า มันจะเป็นไอติมได้ไหมอบอบหักหรือเปล่า ต้องค่อยๆค่อยๆ ไอลินขาเขาหายความอย่างนี้เหรอ
เราค่อยๆกด
โอเค โอ้มันแตกอ่ะ มันแตกออกจากกันน่ะแตนแตน อืดอืดอืดลุ้นใช่ป่ะอ่ะเหลือแต่ตากบ <laughs> เหลือตากบอย่างเดียว อ่ะ โอเค <laughs> ทำไมมันเฟลอย่างนี้ล่ะคะทุกคนเอานาอาจจะเป็นอันแรกไง นี่ประกอบตาได้แล้วประกอบตาได้แล้วเย้อบอบมาแล้วสมมุติว่าเป็นอบอบที่สวยงามที่สุด นี่อ่ะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
เหมื
เหมือนอะไร
อนกบที่ตายแล้วกับกบที่มีชีวิต
อ่ะชิมอันนี้รสชาติเขียว เดี๋ยวไปรสอื่นดีกว่าเชื่อจำ อร่อยปะ ทำไมมันเค็มทำไมเราทำรสชาติเขียวไม่ใช่หรอ
อ่า
ทำไมเค็มอ่ะ
ก็พี่บิดเกลือเข้าไป
ฮะ
พี่กลัวมันไม่แข็ง
บิดหมดเลยปะเนี่ย
เต็มเต็มเลยกาวเย็นไว้ก่อน
ไม่ทุกตัวเลยปะเนี่ย
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าเฉพาะตัวนี้
โอเคงั้นไปตัวต่อไปตัวนี้เค็มมากค่ะทุกคน อันต่อไปค่ะทุกคนปิดตาแล้วนะแตนแตน แตนว้าวเอลินอันเนี้ยเล่นได้ยังไงรู้ปะปุ๊ดอุ้ยเร็วเอลินเรามากด pop it กันนั่นแหละกดเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 ปุ๋งปุ๋งปุ๋งอุ้ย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 ปุ๋งปุ๋งเฮ้ยอันนี้ประสบความสำเร็จค่ะเย้ ตุ๋งเย้ เอากินสีอะไรกินเลยกินเลย อร่อยอร่อยไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยไปหน่อย เย
ไปหน่อย
้
เย
เย้ไปหน่อย
้
เงี้ยว ดูก็รู้ว่าหลานรักแค่ไหนอ๋อ
เอ้ย
ไฟลูกอ่านทีเดียวไฟอาจารย์10 ทีเย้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  ไปอันต่อไปดีกว่าโอเคไหมอันต่อไปนะอันต่อไปค่ะทุกคนปิดตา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 แตนแตนแตน ยาคูปีโป้ อุ้ยอยากกินแล้วดิอยากกินแล้วดิ อ่ะ ได้เลยหนึ่งแท่งเอาเลยกัดเลย โอ้ย อร่อยไหม อันนี้อร่อยปะ
แล้วเราจะไม่เลี้ยงให้เป็นลูกคัพเค้กหน่อยเหรอ
เอาลืม <laughs> เดี๋ยวเราจะเรียงให้เป็นรูปคัพเค้ก ฮึบ ลินดูคัพเค้กมาแล้วโอ้โอ้นี่ไงคัพเค้กของเราค่ะทุกคนเห็นไหม นี่คัพเค้กเป็นไงไอติมคัพเค้ก
เหมือนเลยแล้วน่ารักนะสีสวย
ใช่ไหม
ใช่
เอ้ย แหมกินใหญ่เลยอร่อยใช่ปะอันต่อไปไหมอันต่อไปอันต่อไปค่ะทุกคน
ติดตามกัน
ปิดตาก่อนนะแจ่มหมอโอเคโอเคแตนแตนแตน อันนี้อะไรเอ่ย
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ค่ะทุกคนนี่เราจะสระหูละลายเร็วมากเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นเมื่อกี้ค่ะทุกคน ลินช่วยแจ่มปิ้นหน่อย กดเลย โอ้โหทุกคนค่ะมันละลายเร็วที่สุดเร็วแบบอันเนี้ยเป็นเป๊ปซี่กับน้ำแดงโอ้ ฮัลโหลอ่ะมิกกี้เมาส์โอเค วิญญาณ
ไม่ใช่วิญญาณวางข้างกันข้างหนึ่งคือมิกกี้เมาส์อีกข้างหนึ่งคือมิกกี้เมาส์อาบเลือด
อ่า <laughs> ไอรินเดี๋ยวอาจารย์ชิมให้ก่อนกินได้เปล่า เฮ้ยได้อร่อย อร่อยป่ะ อย่างไรก็อร่อยแฟนต้า
เอาเป็นว่า ถ้าน้องๆคิดจะทำกันน่ะอย่าใช้น้ำอัดลม
โอ้เนี่ยมันละลายเร็วมากเร็วแบบเร็วมาก
เห็นตั้งแต่อันนี้ นี่ตัวอย่าง
เพิ่งวางไปเมื่อกี้ เทียบกับกบเทียบกับก
แล้วดูกบ
บยังไม่ละลายเลยทุกคนกบอ่ะดูดิกบเป็นไฟมิกกี้เมาส์โอ้
ปืด
อันต่อไปแตนแตนแตนอุ้ยไอลินอันเนี้ยมันมีหลายสีมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยมากทุกคนสวยมากนี่ สวยมากอ่ะถึงมันจะละลายไวไปหน่อยนะคะแต่ว่ามันสวยมากเลยค่ะทุกคนกินกันข้างบนเนี้ยสีเหลืองนะคะทุกคนเป็นรสนมหวานสีชมพูเป็นนมสตรอเบอรี่และสีฟ้าเป็นรสนมหวานเอลินจะเอารสอะไรกินรสอะไรสตรอเบอรี่สิคะ
โอ้ยเหมือนเด็กรู้เลยว่าข้างบนล่างเป็นสีผสมอาหาร
อ้ำ อุ้ยพยักหน้าเลยอร่อยปะ อร่อยมากอ่ะอีกคำนึงอีกคำนึงอ่ะอ้ำอ้ำอ้
และในวินาทีที่ทุกอย่างกำลังละลาย
ำอ่ะฮะ
กบยังอยู่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ๋อเพราะกบมีเกลือหรือเปล่า
เพราะกบใส่เกลืออันอื่นเขาไม่ได้ใส่เกลือหรอ
ไม่ได้ใส่
แล้วทำไมใส่กบอ่ะ
ก็อยากใส่ชอบสีเขียว
อ๋อเหรอ
แต่เอาจริงๆนะสวยไปแล้วกินไม่ได้เอาไหม
ไม่เอาอันนี้ดีกว่าอร่อยอันนี้อร่อยไปดีกว่าค่ะทุกคนหมดแล้วที่เราทำมา5อันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยววันหลังทำให้ใหม่สัญญาจะทำให้ดีกว่านี้ <laughs> ชอบชอบ
ชอบไหม เตเมอร์
เย้
อะไร
ตีด้วยดี
ไม่ตีนู่นตีเอลินนู่น
ตีกันเองก็ได้ อ้าว
ไม่ตีตีกันลงอ่านอีกที
อ้าวตีกันตีกัน อ้าว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนอ้าว
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง
โดนเอลินแกล้งก่อนทุกคนบ๊ายบายแกล้งใช่ไหม ดูดิ เอลินบ๊ายบาย